ดูลูกเสิร์ฟครับดูลูกเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟไร้เสียงครับไม่มีเสียงครับ ยกขึ้นไป เอา เรียบร้อย เอายังไง ไม่โดนอีกเอาแล้วครับลูกนี้ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไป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 แล้วครับโอ้ เปิดเขาเอายังไงแก้ครับไปเปิด แต่ยอด เอา ยังไง เอาละครับแก้แล้วครับแก้แล้วครับแก้ยังไงหยอดไปเปิดเอาล้นข้ามมานะครับ เอา ยังไงแตะไปแตะฝั่งนู้นยกขึ้นมา แตะมาเรียบร้อยเอาละครับ7-9ครับนี่ครับตะกร้อคู่นี้ครับ ยังไง เปิดหัว ยกขึ้นไปยังไง เอาละครับเดือดแน่นอนคู่นี้ครับ9-8นี่นะครับลูกเสิร์ฟเรียบร้อยครับลูกนี้ครับลงครับลูกนี้ครับ ลูกเสิร์ฟไร้เสียงพุ่งไปเหมือนจรวดเลยครับ นี่นะครับโอ้โห เอาละครับตอนนี้ครับ เอา ยังไงครับคู่นี้10-8ไปแล้วครับ ออกครับลูกนี้ครับ ลูกนี้ออกครับลูกนี้ครับ เอาละครับลูกนี้ครับ ยั่วยวนกันครับ ปะทะคารมกันครับ10ไปไหนลูกนี้ เปิดหัว แต่ยอดครับเรียบร้อยนี่แหละครับ เอาละครับ ไร้เสียงครับลูกเสิร์ฟไร้เสียงครับไปแล้วครับปั่นไป เอาครับยังไง เอาอยู่ครับยังอยู่โอ้ฝั่งนี้ทันครับ เอาครับยังไงกรรมการบอกว่าฟาวล์ครับ เอายังไงยังไงครับลูกนี้เอาครับ กรรมการว่าไงครับ ตามหลังอยู่2แต้มครับฝั่งนู้นเสิร์ฟปั่นตัวเล็กตรงกลางเปิดเข่า ยกขึ้นมาแล้วก็แต่ยอดเรียบร้อยนี่ไงครับนี่ครับตะกร้อคู่นี้ครับสายเถื่อนของแท้ครับโอ้โหยั่วยวนครับ จะจบยังไงครับ มีการซ้อมด้วยครับซ้อมเสิร์ฟด้วยครับโอ้โห มีทุกอย่างครับตะกร้อคู่นี้ครับ เอาละครับ มีเกมจิตวิทยากันด้วยครับ ไปแล้วครับเปิดหัว ยังอยู่ยกขึ้นมาแล้วก็ ออกครับตรงนี้ครับเอาละครับโอ้ ความมันครับใครพลาดเกมนี้ครับไปดูย้อนหลังนะครับ
8-10
8-10ปั่นมาเปิดหัว เรียบร้อยฟาวฟาวไม่ฟาว นี่นะครับตะกร้อคู่นี้ครับ มีครบทุกอย่างครับ เกมยั่วเกมยวนครับ จิตวิทยาครบถ้วนเลยครับ 10-8ลูกเสิร์ฟไหลเสียงครับไปแล้วครับโอ้โหนี่แหละครับความอันตรายครับ ความอันตรายของลูกเสิร์ฟไหลเสียงครับ ไปเหมือนจรวดครับจรวดทางเรียบเลยครับโอ้โห ลูกเสิร์ฟไหลเสียงครับ ความอันตรายของลูกเสิร์ฟไร้เสียงครับ ดูนะครับ ไปแล้วครับโค้งไปแล้วเปิดหัวครับยกขึ้นมา เหยียบมาเต้าโดนหัวข้ามไปครับยกขึ้นมาแล้วก็เหยียบมาเรียบร้อย ต้องซับ8-11เปิดหัว ยกขึ้นมาแล้วก็ เหยียบมาเรียบร้อยนี่นะครับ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 โอ้โห คู่นี้ครับ โอ้สามแต้มเอาปั่นไปเปิดหัวเปิดกับหลังไปยกขึ้นมาอย่างนี้เหยียบมา โอ้ติดบล็อกครับติดบล็อกครับนั่นแหละครับโอ้ โอ้ โอ้ยั่วยวนครับสายเถื่อนของแท้ครับ ยังไง12-8เปิดเข่า ยกขึ้นมาแล้วก็แต่ยอดเอาเกี่ยวได้อีกยกขึ้นไป ยังไงโอ้ไม่โดนลูกครับ8-12ตามอยู่4แต้ม เปิดตาวะ โอ้โห นี่แหละครับ มันมากนะครับตะกร้อคู่นี้ครับ นี่นะครับคู่นี้มันมากนะครับใครพลาดดูย้อนหลังได้เลยนะครับตั้งแต่ต้นเกมครับ ใครพลาดตั้งแต่ต้นเกมครับดูย้อนหลังได้เลยครับคู่นี้ครับ นี่ครับลูกเสิร์ฟไหลเสียครับไปไหนครับลูกนี้ไหลโอ้โหลูกนี้ยังอยู่ยังงัดกลับมาได้เหยียบไปเหยียบติดหัวแล้วครับ ยกขึ้นไป ออกเลยออกครับลูกนี้ครับโอ้ ไปไหนลูกนี้ หยอดเปิด ยกขึ้นไป เอ้ายังอยู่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  เรียบร้อยนี่แหละครับโอ้ เกี่ยวได้ครับลูกนี้
กลับไปเลย
12-8
หาคนกลับ ผมกลับไปได้โดนแล้ว
อ๋อ
กูจะไปลูกน้องเตะกันที่เบิ้ง
13-8เอาละครับเหลืออีก2แต้มนะครับเกม15ยกขึ้นมา เอาอยู่อีก เอายังอยู่ ยังไง โอ้โห เปิดเข่า เอา ไล่มา1แต้มครับ9-13ครับเสิร์ฟมาเปิดหัว ยกขึ้นไป เอาไปข้ามอีกแล้วครับ10-13ครับเอา เปิดหัวเอา เรียบร้อย เอาละครับโดนเขียว เอาเปิด ยังไง โอ้ เอาครับ13-11ครับสูสีนะครับตอนนี้ครับ3-11เกม15เปิดหัว ยกขึ้นมาแล้วก็ เอาเกี่ยวได้ครับยังไง กรรมการบอกว่าเสียครับลูกนี้ครับนะครับ11-13ตัวนี้ครับ ถ้าได้ฝั่งนู้นได้ไปอีกหนึ่งแต้มเลยครับ ฝั่งนี้จะหวาดเสียวเลยครับจากที่นำอยู่เยอะเอาแล้วครับยังยากครับเอินแล้วครับ
บังไว้แล้วบังไว้แล้ว
มาแล้วครับ 12-13ครับโอ้โหเอาแล้วครับ
บังไว้แล้ว
ตอนนี้ครับ
จับมือยังมาจับมือผมเลย
ตอนนี้ครับ เอาแล้วครับตอนนี้ครับจากที่นำอยู่ 4-5 แต้มครับ เหลืออยู่แต้มเดียวครับ12-13ครับ12-13เสิร์ฟไปไหนตรงกลางเปิดหัว
ไปอีกแล้ว
ยังไงเอ้ายากแล้ว ออกด้วยครับพรุ่งนี้ครับออกด้วยครับพรุ่งนี้ครับ เอาละครับ13-13ครับออกด้วยครับพรุ่งนี้ครับตีเสมอไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับเกม15มีดิวครับ เกม15มีดิวครับตอนนี้ครับโอ้โหจากที่นำอยู่ 4-5 แต้มครับ เตะไปเตะมาครับตีเสมอ13-13แล้วครับฝั่งนู้นครับไล่มาตีเสมอได้ครับ เอาละครับ13-13ครับ เกม15มีดิวนะครับ จะออกฝั่งไหนครับคู่นี้ครับ เซตแรกก็สูสีเซตนี้ก็สูสีอีกเอาเสือไม่ข้ามอีก เอาฝั่งนู้นจะตามมาส่งหรือเปล่าครับ เซตแรกก็แพ้ชนะกันแบบสูสีครับ
เอาเล็กออกได้เดี๋ยวนะนักกีฬา
ออกเลยครับออกครับ อันตราย
เอาแล้วเอาแล้วปอน มันเอาแล้วมันเอาแล้ว
เอาละครับ13-13เอาละครับ13 เท่าครับ ไปไหนลูกนี้ เปิดหัว ยกขึ้นมา เกี่ยวไหมเอาเกี่ยวได้แล้วครับยกขึ้นมา เรียบร้อยเอาละครับ14-13ครับ โอ้โหสุดมันแล้วครับคู่นี้ครับ คนที่นอนดึกได้ดูตะกร้อพูดมันรอบดึกครับคนที่นอนดึกครับ โอ้โหคู่นี้ครับ
อ๋อไอ้เรื่องว่าอะไรตัวนับเตะไว้เข้ามามาเลยดีกว่าหรอ
14-13ครับตอนนี้ครับ โอ้ต้องการอีกหนึ่งแต้มนะครับเอาละครับลูกเสิร์ฟนะครับลูกเสิร์ฟไร้เสียงครับ ปั่นโค้งไร้เสียงครับ ยังไง ไปแล้วครับลูกเสิร์ฟไร้เสียงเปิดหัวไปแล้วครับโอ้ ฝั่งนี้เอาชนะจนได้ครับ15-13ครับ โอ้โหฝั่งนู้นตามมาส่งจริงๆด้วยครับโอ้โหสุดมันเลยครับตะกร้อคู่นี้ครับ